สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ก็จะคุยเกี่ยวข้องกับ การละเมิดเส้นสีแดงของ ยูเครนนะครับหลังจากที่ทางยูเครนนั้นได้ เข้าไปปฏิบัติการ การก่อวินาศกรรมในภูมิภาคเบรียนส์นะครับเมื่อ ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา วันที่เก้า ทางรัสเซีย ในเดือนมีนาคมนี้ก็ได้ ใช้ระบบขีปนาวุธ Kinzhal นะครับ โจมตีไป ในภูมิภาคลวอฟทาง ชายแดนตะวันตก ของยูเครนนะครับ ทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับทั้งที่ เกิดขึ้นมา หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ปัญหาก็คือว่า ขีปนาวุธ Kinzhal นั้น ได้ทำลายบังเกอร์นะครับหลุมหลบหลบภัยของนาโต้ซึ่งมีความลึก กว่าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้ ฐานนาโต้นะครับ ฝ่ายเสนาธิการนะครับ ประจำบังเกอร์ดังกล่าวนั้น กว่า สองร้อย คนนั่นนะ ตัวเลขรายงานว่าได้มีฐานที่เสียชีวิต จากซากปรักหักพัง ที่มองเห็นนะมากกว่า สี่สิบ คนนะครับแล้วก็จำนวนที่เหลือคาดว่าจะ เสียชีวิตเช่นกันนะครับซึ่งเป็นฐาน นาโต้ ชาวอเมริกัน โปแลนด์ เยอรมัน สหราชอาณาจักรนะครับ โดยทางเพนตากอนและก็ฝ่ายนาโต้นั้นได้ปกปิดข้อมูลดังกล่าว ไม่มีการเปิดเผยข้อมูล แต่ทางรัสเซียนั้นได้เอาข้อมูลดังกล่าวนั้น มารายงาน เป็นข่าว ให้รับทราบนะครับ ซึ่งขีปนาวุธ Kinzhal นั้นก็เป็น เป็นขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียนะครับซึ่งใช้งานบนเครื่องบินรบทางยุทธวิธีและทางยุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งมีระยะการบินสูงสุดประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะครับ โดยน้ำหนักหัวรบนั้น ห้าร้อย กิโลกรัม รัศมีความเสียหายนั้น จาก หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เป็นระเบิดระเบิดแรงสูงแบบทะลุทะลวงแล้วก็กระจายตัวแบบแรงระเบิดสูงนะครับ โดยสามารถที่จะ ทำให้เกิดความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เมตรเป็นต้นไปนะครับ ความลึกของความเสียหาย ดังนั้นเนี่ย การใช้ระบบขีปนาวุธ Kinzhal นะครับ ต่อคอนกรีตบังเกอร์ที่ มีความยาวกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนั้น ขีปนาวุธ Kinzhal นั้นก็สามารถที่จะเจาะเข้าไปในโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กได้นะครับ ก็ทำให้เกิด ความเสียหาย ถึงแม้ว่าทาง นาโต้นั้นได้มีระบบ ป้องกันนะครับ ของตนเองอยู่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นถึงตอนนี้แล้ว ก็คือว่า ทางนาโต้นั้น ยังไม่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีของระบบขีปนาวุธ Kinzhal แล้วก็อาจจะสร้างความหายนะสำหรับกองกำลังนาโต้ในยูเครน แม้ว่าจะเป็นหลุมหลบภัยที่มีความลึก แล้วก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ นาซามนะครับ ไอ ไอ อาร์ เอส อาร์ นะครับก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านได้ จำนวนของ จำนวนของทหารที่เสียชีวิตเนี่ย น่าจะเกินสองร้อย สองร้อยนายนะครับ แม้ว่าทางตะวันตกนั้นพยายามปิดข่าวดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูถึงตอนนี้แล้วเราก็จะเห็นว่า กองกำลังของนาโต้นั้นก็มีความหวาด หวาดกลัวหวาดอย่างมาก หากรัสเซียใช้ ระบบขีปนาวุธ Kinzhal แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม อเมริกานั้นไม่ใช้ เครื่องบินนะครับในการ โต้ตอบ การ ยึดครองพื้นที่ของรัสเซียตามที่ยูเครนต้องการ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่า ถ้า มีการละเมิดเส้นสีแดง รัสเซียก็อาจจะพร้อมใช้ระบบขีปนาวุธ Kinzhal โจมตีนะครับ แล้วก็จะทำให้ นอกจากตัวอาคาร บังเกอร์อะไรเสียหายแล้วเนี่ยก็ทำให้กองทัพ จำนวนทหารของนาโต้นั้นเสียหายเช่นกันนะครับ ซึ่งก็เป็น ข่าวที่ทางอเมริกานั้นไม่ยอม พูดถึงนะครับแต่ว่าข่าวในวงรัสเซียนั้นก็ พูดในเรื่องดังกล่าวอย่างแพร่หลาย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถเขียน มาข้างล่างคลิปนี้ได้ ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ